สวัสดีครับพบกับทีเด็ดบอลวันนี้ by เฮียเม้ง ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน คัดมาแล้ว สาม คู่เน้นๆเหมือนเดิม ใครที่ชอบเชียร์ฟุตบอลสดๆ เน้นๆ บอลชุดมาได้เลยครับ วินทุกวันรับประกันทุกความแม่น ไปกันที่ตัวแรกเลยบุนเดสลีกาเยอรมัน บาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านพบกับเอาส์บวกนะครับ ไปดูฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดสำหรับเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดนะครับ ชนะ ห้า นัดรวดเลยนะครับสำหรับบาเยิร์น ไปดูฟอร์มเล่นในบ้านครับ ฟอร์มเล่นในบ้านชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ครับ ไปดูฟอร์มทีมเยือนฮะเอาส์บวกนะครับ ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดนะครับสำหรับเอาส์บวกนะ ชนะ สาม เสมอ สอง ครับ ฟอร์มเยือนเป็นยังไง ฟอร์มเยือนเสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ชนะ หนึ่ง ครับ คู่นี้ผมมองไปที่เจ้าบ้านครับ เจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกนะฮะ คว้าชัยคว้า สาม แต้มครับ ไปดูคู่ที่ สอง ครับ ลีกเอิงฝรั่งเศสครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงเปิดบ้านพบกับตูรูสนะฮะ ไปดูฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดนะครับ ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดสำหรับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ ห้า นัดล่าสุดชนะ สาม แพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ครับ ฟอร์มเล่นในบ้านเป็นยังไง ฟอร์มเล่นในบ้านแพ้ หนึ่ง ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง ครับ ไปดูฟอร์มทีมเยือนอย่างตูรูสนะฮะ ตูรูสห้า นัดล่าสุดนะครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับ ฟอร์มเยือนเป็นยังไง ฟอร์มเยือนชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง ครับ คู่นี้ผมมองไปที่เจ้าบ้านอีกเหมือนกันฮะ เปเอเชหรือปารีสแซงต์แชร์กแมงคว้าชัยคว้า สาม แต้มไปครับ ไปดูคู่ที่ สาม ครับ จากลีกอังกฤษนะครับแชมเปี้ยนชิพนะฮะ พีสมัตนะครับ เปิดบ้านพบกับวัตฟอร์ดนะ ไปดู ห้า นัดล่าสุดสำหรับเจ้าบ้านนะครับ พีสมัตนะครับ ห้า นัดล่าสุดนะครับ เสมอ สอง ชนะ หนึ่ง แพ้ สอง นะครับ ฟอร์มเล่นในบ้าน ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ครับ ไปดูฟอร์มทีมเยือนฮะ วัตฟอร์ดนะ ห้า นัดล่าสุดนะครับ ชนะ สาม แพ้ สอง ครับ ไปดูฟอร์มเยือนฮะ โอ้โห ฟอร์มเยือนไม่ดีนะครับสำหรับวัตฟอร์ดนะ แพ้ สี่ ชนะ หนึ่ง นะครับ คู่นี้ผมมองไปที่เจ้าบ้านครับ สรุปผลที่คาดการ สาม คู่นะครับ คู่แรกบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านพบกับเอาส์บวกนะครับ คู่นี้ผมฟันธงไปที่บาเยิร์นมิวนิกคว้า สาม แต้มนะครับ ไปดูคู่ที่ สอง นะครับ เปเอสเชหรือปารีสแซงต์แชร์กแมงเปิดบ้านพบกับตูลูสนะครับ คู่นี้ผมมองไปที่เปเอสเชคว้า สาม แต้มครับ ไปดูคู่ที่ สาม คู่สุดท้ายนะฮะ พีสมัตนะครับ เปิดบ้านพบกับวัตฟอร์ดนะ คู่นี้ผมมองไปที่เจ้าบ้านอีกเหมือนกันนะครับ เจ้าบ้านคว้าชัยไปนะฮะ ใครที่ชอบแนวทางดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ไว้เลย เพื่อให้ไม่พลาดแนวทางดีๆแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ